Apple ครับ อัปเดตระบบปฏิบัติการทั้งหมดในรอบใหญ่นะครับผมทั้ง
อ่ะ อืม
iOS ยี่สิบหกจุดหนึ่ง iPadOS ยี่สิบหกจุดหนึ่ง นะครับ ซึ่งเขาปรับล่าสุดให้มันมาเสมอกันแล้ว ทั้ง i iOS และ
อ่า
iPad มี macOS นะครับ
ครับ
Tahoe ยี่สิบหกจุดหนึ่ง นะครับ ก็เหมือนกัน
ครับเหมือนกัน
หลังจากเวอร์ชันหลักครับ อัปเกรดประจำปีออกมาเมื่อเดือนกันยายน โดยนอกจากการแก้ไขช่องโหว่ด้านความปลอดภัยแล้วนะครับ ก็ยังมีฟีเจอร์เพิ่มเติมอีกหลายอย่างเลยนะครับ
ครับ อืม
เพิ่มปุ่มปรับระดับความใสของ Liquid Glass ครับ
อืม
โดยมี สอง ระดับทั้ง Tint และ Clear
อืม
ทำให้มันขุ่นขึ้น หรือทำให้มันใสเหมือนเดิม
อ่าก็ทำได้
ออกแนวอารมณ์ประมาณปรับฟิล์มกันเสือกของเรา
<laughs> ใช่ใช่เดี๋ยวนี้เขาเรียกกันอย่างนี้เพียงกันเผือกอ่า
นะครับ ปรับ ปรับฟิล์มกันเผือกของเรานะฮะ
ครับ
ปกติเนี่ย เรา ถ้าเราจะใส่ฟิล์มกันเผือก เราก็ต้องไปใส่ที่ร้าน
อ่า
นะ แต่อันนี้มี Liquid Glass เราสามารถปรับให้มัน tint ปรับให้มันขุ่น แล้วกันเผือกได้
อ่า เออก็เหมือนกับเปลี่ยนจากฟิล์มใสไปฟิล์มด้านงี้
ครับ
เออ
ไม่รู้ว่าเขา เขามาเพื่อจุดประสงค์กันเผือกกับคนรอบข้างหรือเปล่า
เออผมว่าไม่น่าเกี่ยวนะน่าจะความสวยงามซะมากกว่า
อืม
ไปถึง Liquid Glass นะอืม
สามารถสั่งปิดการทำงานเมื่อปัดจอไปทางซ้ายตอนล็อกหน้าจอที่ปกติเนี่ยปัดไปแล้วจะเปิดกล้องนะฮะ
อืม อ่า
แต่อันนี้รอบนี้สามารถสั่งให้ปรับปุ๊บปิดกล้องได้เลย
อ่าอ๋อมาแล้วแต่คนเนาะ
แล้วแต่คน แล้วแต่คนจะปรับ
อืม อืม
สามารถปิดการสั่น haptic นะครับ เมื่อโทรศัพท์สายเข้าได้ ปกติเนี่ยเราโทรศัพท์เปิดโทรศัพท์เปิดสั่นเอาไว้มันจะอืดอืด
อืม เออใช่มาทั้งเสียงทั้งสารเลย
ครับ แต่เราไม่อยากสั่นอ่ะ อ่ะ ทำไง ปิดได้
ก็ ปิดได้เออ
นาฬิกาปลุกในแอป Clock ครับ เปลี่ยนมา Slide to Stop จากเดิมกดแตะปุ่มหยุดนะฮะ เปลี่ยนมาเป็นสไลด์แทนครับ
อืม เออ
เรียกว่าเหมาะสำหรับคนตื่นยาก
กัน
นะฮะ
เออเขาเรียกว่าการลั่น
กันลั่น
เออ
นะฮะ บางคนนี่ตื่นขึ้น ตื่นขึ้นมาแบบงัวเงียกดไปปุ๊บนอนต่อได้
อืม
อันนี้ต้องสไลด์นะครับ ออกแรงเพิ่มนิดหน่อย
เออ ครับ
แต่ความขี้เกียจจะเท่าเดิมไหมก็แล้วแต่นะครับ
อืม
อันนี้แล้วแต่คนจริงๆ
เออ นะ แต่แต่อันนี้ตำนานมากนะเพราะเมื่อก่อนนี้ iPhone ยังตอนที่ยังไม่มี Touch ไอ ดี Touch อะไรอ่ะเขามี Slide to Unlock นะ
อืม
เออแต่นี่
โอ้ยเฮ้ยเราทันอยู่
ทำคล้ายกัน
Slide to Unlock อ่ะ
เออตั้งแต่ก่อนเลยอะ iOS หกอุ้ยว่าก่อนหน้านั้นอ่ะมันหลายอย่างมากหลายหลายเวลามากอืม
มี Apple Intelligence ครับ
ครับ
Intelligence ครับ รองรับภาษาเดนมาร์ก ดัตช์นอร์เวย์
อ่ะ
โปรตุเกส นะครับ สวีเดน ตุรกี จีนดั้งเดิม และเวียดนามนะฮะ
อืม
เขาเพิ่มภาษาเหล่านี้เพิ่มขึ้นมา
ครับยังไม่มีไทยเหมือนเดิม
AirPort Live Translation
อ่า
รองรับภาษาญี่ปุ่น เกาหลี
อ่า
อิตาลี และจีนทั้งจีนกลางดั้งเดิม และก็จีนแบบย่อนะครับ ก็ไม่มีภาษาไทยนะฮะ
ครับอืม
ปรับ interface นะครับในแอป Setting
อ่า
โฟลเดอร์ในหน้า Home ตำแหน่งอักษรก็เยื้องไปทางซ้ายเดี๋ยวนึง
อืมเขาก็ยังปรับให้เนาะ
ครับอันนี้ก็คือ
เออ
iOS
ฮะ
มาในด้านของ iPadOS บ้างนะฮะ
อ่า
เวอร์ชัน ยี่สิบหกจุดหนึ่ง นี้มีเพิ่มเติมคือการใช้งานหน้าต่างแอปแบบ Slide Over เสริมกับระบบ Multitask แบบใหม่นะครับ แล้วก็รองรับการปรับการตั้งค่าไมโครโฟนภายนอก
อืม
ส่วนอื่นเนี่ย ส่วนอื่นๆของระบบปฏิบัติการเนี่ยมีของใหม่ด้วยนะฮะ
อืม
macOS Tahoe ยี่สิบหกจุดหนึ่ง เนี่ยฮะ Liquid Glass จะปรับความใสได้
ครับ อืม อืม
FaceTime Audio ปรับปรุงการทำงานเมื่ออินเทอร์เน็ตความเร็วต่ำได้
อ่า
อ่าเรียกว่าเป็นปรับอัตโนมัติ
ครับ
นะครับเมื่ออยู่ในอัดสัญญาณมันก็จะปรับภาพปรับเสียงอะไรก็ว่ากันไป
ครับ
macOS
Sequoia อ่ะ
Sequoia
อ่า
สิบห้าจุดเจ็ดจุดสอง และ macOS Sonoma สิบสี่จุดแปดจุดสอง
ครับ
นะครับ แก้ไขช่องโหว่ความปลอดภัยสำหรับ Mac ที่ไม่ได้อัปเดตเป็นเวอร์ชันล่าสุด Tahoe นะฮะ
อ่า
WatchOS ครับ ยี่สิบหกจุดหนึ่ง เหมือนกัน แก้ไขช่องโหว่ความปลอดภัยและปรับปรุงประสิทธิภาพทั่วไปปกติ
อ่า
Vision โอ เอส ครับ ยี่สิบหกจุดหนึ่ง นะครับ ก็พวก Vision Pro อะไรอย่างนี้ เพิ่มความสามารถหลายอย่างในการเชื่อมต่อกับแอป
อ่า
Apple Vision Pro บน iPad นะฮะ
ครับ
ที วี โอ เอส Mac ที วี อ่า
อ่า
แก้ไขช่องโหว่ความปลอดภัย และก็ปรับปรุงประสิทธิภาพทั่วไปด้วย
Apple อ่า
Apple ที วี อะไรอย่างนี้
Apple ที วี ครับ
HomePod อ่ะ HomePod อันนี้สำหรับ ไอ โอ ที
อ่าครับครับ
นะฮะ แก้ไขช่องโหว่ความปลอดภัยและการปรับปรุงประสิทธิภาพทั่วไป อันนี้ก็ปกตินะฮะ
ปกติอ่า นะครับอืม นะ iOS นี่ปรับปรุงหลายอย่างนะครับ iPad OS ก็มีปรับนิดปรับหน่อย
ปรับหน่อย
เออแต่เชื่อไหม iPad OS ยี่สิบหกอ่ะมันทำให้ iPad ทุกทุกรุ่นเลยนะน่าใช้กว่าเดิม
เลยเหรอ
อืมเพราะฟีเจอร์หลายอย่างนี่คือใหม่มากแล้วก็ทำให้ iPad มาดูแบบคล้าย MacBook มากขึ้นอ่ะ เออ
อืม
มันทำให้ดูแบบเออ iPad น่าสนใจขึ้นมาทันทีนะครับไม่ว่าจะรุ่นไหนๆเนาะอืม นะ
ครับผม
ขนาดผมยังอยากได้เลย iPad สิบเอ็ดอ่ะ
เนี่ย ก็เป็นโอกาสอันดี เพราะผมอยากจะลองแบบ สัมผัสกับไอพวก iOS
อ่า
อะไรอย่างงี้ พวก Apple อะไรอย่างงี้นะฮะ
อืม
พอปรับมาน่าใช้ขึ้นก็อันนี้แล้วแต่นะครับ
อืม
แต่ราคาก็เอาไปหยวนๆกันนะครับ
อ่า อ่า